เอาละครับ ก็ กลับมาในช่วงร้อยแปดพันเก้าเรื่องสนุกครับ เดี๋ยวผม ไปที่ คอมเมนต์กันหน่อยนะครับ ไปทักทายกัน นะครับโหตอบถูกนะ มีคนตอบถูก เฟรมบอกว่าตอบถูกมาหลายคนนะครับ อ่าอย่าเพิ่งไปไหนนะครับ เดี๋ยวในช่วงท้ายเราเอ่อมี accessory ที่จะนำเสนอเป็นอุปกรณ์สำหรับเล่น Snooker นะครับ แต่รู้สึกว่าตอนนี้เนี่ยมีถ่ายทอดมีเกมมันๆให้คนดูหลายคนเลย นะครับอ่ะ สวัสดีครับนี่คุณ อะไรเนี่ย
วินัย
วินัยเหรอครับ
ใช่วินัยอยู่สุข
อ๋อวินัยอยู่สุขนะครับสวัสดีนะครับ มีใครอ๋อคุณสลาวุธสวัสดีครับ สวัสดีคุณสลาวุธนะครับคุณสลาวุธก็ตอบมาเหมือนกัน อ่าคุณวินัยตอบมาแล้วร้อยสามนะครับคุณสลาวุธส่งเข้ามา ไม่ว่างเข้ามาแชร์เฉยๆนะครับ <laughs> ก็ไม่ได้เจอกันสองสองอาทิตย์ก็เลยรู้สึกว่านานนะครับอ่า นะครับ
ลอนนี่ใช่
ตอนนี้ใช่ไหมครับอ่าสวัสดีคุณกิ๊กพิษณุโลกด้วยนะครับ
ใช่ลอนนี่ เข้ามาดู
เข้ามาดูคุณสงกรานต์สวัสดีครับ มาเกือบไม่ทันนะครับก็สลับดูกันไปสลับกันไปสลับกันมานะครับ อ่านี่คุณพีรพัฒน์บอกว่าพรแสวงล้วนๆเลยนะครับขยันซ้อม นะครับ แล้วก็เคคุง รู้สึกว่าเรื่องสองของรางวัลก็คืออย่างนี้มีของรางวัลที่ค้างอยู่นะครับเดี๋ยวจะพยายามทยอยนะครับทยอยทยอยจัดส่งไปให้ต้องขออภัยจริงๆก็เป็นช่วงที่เราก็อยากจะหยุดอยู่เฉยๆอ่ะ <laughs> ไม่อยากทำอะไรอ่ะอ่า อืม นะครับอ่า แล้วก็คุณขวัญ พี่ศักดิ์ป่าโมงก็เข้ามาขอบคุณมากนะครับพี่ นะครับ เอาละ ก็น่าจะครบแล้วอ๋อคุณอาทิตย์บอกว่าลอนนี่เริ่มลงแข่งแล้วก็ปกตินะครับอ่ะโอเคเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับ จัดการแข่งขัน Snooker ครับที่จันทบุรีนะครับใครที่สนใจนะครับก็ครั้งนี้เนี่ยใครที่สนใจก็ติดต่อสอบถามไปได้ที่อาจารย์กุ้งหรือว่าอาจารย์แหยมนะครับก็ติดต่อไป ในส่วนของอายุไม่เกินสิบแปดปีเนี่ยเขาก็เอานักศึกษาที่จันทบุรีส่วนประชาชนโอเพ่นทั่วไปก็เป็นในเงื่อนไขของกติกาแต้มต่อนะครับ ค่าสมัครก็ห้าร้อยบาทรับเสื้อหนึ่งตัวนะครับใครที่สนใจก็ติดต่อไปตามเบอร์นี้ครับศูนย์ เก้า หนึ่ง แปด ศูนย์ สี่ แปด ศูนย์ แปด สี่ครับอาจารย์กุ้งนะครับติดต่อไปได้นะครับจะเริ่มแข่งขันวันที่สิบสามมีนาคมก็คือเดือนหน้านะครับเริ่ม รับสมัครเปิดรับสมัครวันที่สิบนะครับก็ ใครที่สนใจก็ ติดต่อไปได้นะครับผมเอาละมาเรื่องของ เรื่องราวที่ผมไปเจอมาคืออย่างนี้ ไอ้เรื่องราวเป็นเรื่องดราม่าเกี่ยวกับคุณ F นะครับ เอฟ วัน ของเราผมไปอ่านมาใน Snooker Mania แล้วรู้สึกว่าเฮ้ยทำไมมันเป็นอย่างเงี้ยคือจริงๆแล้วเนี่ยผมบอกตรง ตราบใดที่คุณเองไม่สามารถก้าวไปอยู่ในจุดนั้นเนี่ยคุณจะคอมเมนต์หรือว่าจะตำหนิหรืออะไรเนี่ยผมว่ามันได้นะแต่อยู่ในหมวดที่เอ่อคุณต้องเข้าใจก่อนว่าถ้าคุณยังทำตัวคุณเองทำไม่ได้เนี่ยเอ่อคุณเองเนี่ยคุณต้องทำความเข้าใจกับเกมนั้นๆก่อนไม่ว่าจะเป็นกีฬาประเภทไหนอย่างเช่นยกตัวอย่างถ้าผมรู้สึกว่าเอ่อพลาดอนแพ้แพ้ทำไมแพ้แล้วผมไปตำหนิพลาดอนทั้งๆที่ผมไม่เข้าใจเลยว่า เอฟเฟกต์หรือว่าสิ่งรอบข้างอะไรเนี่ยเอ่อมันเป็นตัวแปรยังไงเนี่ยผมไม่กล้าพูดหรอกแต่ผมมีหน้าที่ที่จะรู้สึกว่าเฮ้ย มันมีแค่สามคนนะในประเทศไทยที่ไปยืนอยู่จุดๆนั้นทุกวันนี้มี เอฟ วัน มีซันนี่อาร์แบกนะครับมีหมูปากน้ำอุ้ยนี่มันคนไทยอ่ะมันไปยืนอยู่ตรงนั้นน่ะสีเสื้อเรามีหน้าที่ที่จะเอ่อเอาใจช่วยมีหน้าที่ที่จะส่งกำลังใจไปแพ้เราก็ต้องให้กำลังใจแต่ได้คุณบอกว่าคุณแพ้แพ้อยู่นั่นแพ้อยู่นั่นเขาไม่ได้อยากแพ้หรอกเขาไปอยู่จุดนั้นเขาเสียสละทุกอย่างเอาครอบครัวเอาลูกไปนะครับทำทุกอย่างเพื่อที่ไปอยู่จุดนั้นอย่างเต็มตัวไม่ต้องภาวะพะวงแต่คุณไม่รู้หรอกว่าตัวแปรในการแข่งขันเนี่ยมันมีมากน้อยแค่ไหนแต่คุณไปตัดสินแล้วว่าโอ๊ยแพ้แล้วไม่เอ้ยทำไมแทงอย่างนี้ว่าไม่สมกับเป็นมือ ถามตัวเองก่อนเถอะว่าในชีวิตคุณคุณเคยประสบความสำเร็จอะไรหรือเปล่า ผมเองถ้ายกตัวอย่าง ผมยังไม่เคยก้าวไปถึงจุดจุดนั้นเลยแค่เศษเสี้ยวเลยผมถึงไม่คิดว่าจริงๆแล้วเรามีสิทธิ์แค่ส่งกำลังใจไปจะคอมเมนต์อะไรคุณต้องรู้ก่อนว่ามีตัวแปรผมเองทราบดีนะครับว่าตัวแปรของการเล่นสนุกนั้นมันมีมากน้อยแค่ไหนนะครับแต่ประเด็นหลักสำคัญเลยผมอยากให้ทุกคนน่ะเอ่อเชียร์ด้วยความเข้าใจดีกว่านะครับการจะพิมพ์อะไรเนี่ยบางทีมันผันทอนความรู้สึกของคนเล่นหรือนักกีฬาเนี่ยผมว่าเอ่อผมว่าคุณไปดูอย่างอื่นดีกว่าถ้าคุณไม่เข้าใจแต่ถ้าคุณเชียร์แล้วไม่ประทับใจก็เปลี่ยนไปเลยแต่ไอ้ข้อความบางข้อความเนี่ยมันทำให้เหมือนกับเป็นเรื่องราวที่มันไม่สมควรในมุมของคนที่รักกีฬาคนอื่นๆที่เขารัก F รักหมูรักซันนี่ผมเองก็รักทั้งสามคนเชียร์ทุกคนไม่ว่าจะเป็นนักกีฬาคนไหน ต่อให้เป็นกีฬาประเภทอื่นผมก็เชียร์ครับขอให้เป็นคนไทยผมเองก็เชียร์วอลเลย์บอลทีมชาติหญิงเอ่อทีมประเภทหญิงพอไปแข่งกับต่างชาติโอ้โหเชียร์สุดใจเลยเอ่อเชียร์มัดคือต้องทุ่มเทที่จะต้องเชียร์เพราะมันคนไทยอ่ะไม่ว่ากีฬาประเภทไหนเราไปเตะกับบ้านใครนะครับออกไปออกไปสร้างชื่อเสียงกับประเทศไทยผมเชียร์หมดครับ แล้วเราไม่มีสิทธิ์ไปคอมเมนต์เขาเลยในความรู้สึกส่วนตัวนะ ผมไม่กล้าตำหนิ ในเรื่องของเวลาแพ้บ่อยๆหรือแพ้เพราะอะไรเราต้องเข้าใจว่ากีฬามันแพ้ได้ชนะได้ไอ้วันที่มันแพ้บ่อยๆไม่ใช่ไม่เคยเหมือนกับระดับโลกกับฟุตบอลน่ะทำไมมันแพ้ สามสี่ นัดติดน่ะฟุตบอลน่ะลิเวอร์พูลแพ้อยู่เรื่อยๆแต่วันที่เขาได้แชมป์ทำไมคุณไม่กล้าผงาดมาชมเขาล่ะ ใช่ไหมคุณก็ชมแต่วันที่แพ้ไม่ใช่ซ้ำเติมมันมันเกิดขึ้นได้อะแมนยูแพ้ติดๆแล้ววันที่แมนยูได้ทริปเปิลแชมป์อ่ะใช่ไหมมัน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 เกิดขึ้นได้เพราะฉะนั้นการชมกีฬาเนี่ยเอ่อคุณรักสีเสื้อคุณรักแมนยูคุณก็เชียร์แมนยูคุณรักลิเวอร์พูลก็เชียร์ลิเวอร์พูลคุณรัก F คนก็เชียร์ F แต่เวลาคุณ แพ้บ่อยๆเนี่ย ตอนเนี้ยล่วงมายี่สิบแล้วแล้วล่าสุดเพิ่งจะตกรอบรายการล่าสุดเนี่ยผมถามหน่อย F ต้องการกำลังใจมีอยู่สามคนเท่านั้นน่ะคุณมีหน้าที่เชียร์สิให้กำลังใจไป เออเขาจะได้มีกำลังใจเพราะอะไรเพราะวันที่เขาได้แชมป์เนี่ยคุณจะได้พูดอย่างเต็มปากว่าเฮ้ยฉันเชียร์เขาแต่ไม่ใช่ด่ามาตลอดเลยแต่วันที่เขาได้แชมป์ก็มาสวมรอยบทบาทเฮ้ยกูก็เชียร์นะเว้ยไม่ใช่แต่ถ้าคุณจะให้คำแนะนำผมว่าได้นะครับแต่มันต้องคิดถึงอกเขาอกเราเวลาให้กำลังใจกันเนาะอ่า อ่านี่มีคนมีคนร่วมสมทบแล้ว อ่าคุณเคคุณบอกว่าฝีมือเท่าหางอึ่งไม่ดูตัวเองยังจะไปว่าคนอื่นจริงแต่ว่าคือบางทีเขาก็คันปากนะคุณเคคุงใช่ไหมอืมมันแบบว่าแต่อันนี้ผมมาพูดเพราะว่าจริงๆแล้วเออมันเยอะจนแบบว่ารู้สึกว่า ไม่ใช่อยากจะมาต่อว่านะครับแต่อยากจะให้เอ่อพูดให้เข้าใจว่าเออจริงๆมันได้แต่ต้องในระดับหนึ่งคุณต้องคิดถึงว่าถ้าคุณยังไม่จุดถึงจุดนั้นนะคุณต้องคอมเมนต์แบบว่าคุณต้องคุณต้องไม่อย่างนั้นคุณไปไปดูอย่างอื่นเลยไปพูดอย่างอื่นเลยเพราะคนที่เขารักยังมีอีกนะครับต้องเห็นใจด้วยนะครับอ่ามันต้องมันมันคือมันแบบว่าได้พอสมควรนะครับอ่า <laughs> คันปากไปถามเมียสิ <laughs> ใช่ใช่ใช่
โดนโดนเมียโดนเมียด่า
เออมันแบบว่า คือคือคนรักสนุกที่เขาเชียร์อยู่อ่ากุ้มกิ่มนะเออหรือว่าแนะนำคุณต้องไปไต่ตองมาจากการที่เราจะให้คำแนะนำหรือว่าเออทำไมถึงแพ้ลองไปแก้ตรงนี้ไหมแต่ไม่ใช่แบบว่าโอ้ไปลงดาบซะเอ่อทำให้มันเป็นเรื่องเป็นราวขึ้นมาอันนี้ผมเองก็เอ่ออยากจะให้ทุกคนเนี่ย ดู Snooker หรือว่าดูกีฬาทุกๆประเภทเนี่ยเอ่อมันมันเหมือนกับว่าดูด้วยความเข้าใจอย่างน้อยคุณต้องไปศึกษาก่อนถ้าคุณเชียร์มวยเนี่ยสมรักต่อยแพ้แล้วเนี่ยคุณคุณต้องดูก่อนว่าเฮ้ย แมตช์นั้นมันเกิดอะไรขึ้นถูกป่ะคุณต้องไปศึกษาให้ดีๆจะเชียร์อะไรแต่ถ้าคุณไม่ไม่ไม่เคยชกมวยแล้วคุณบอกว่าโอ้ยแม่งกระจอกว่ะแม่งต่อยอะไรก็แพ้เอ้ยมันไม่ใช่ นะครับมันมีตัวแปรหลายอย่างนะครับอืม เอาละ ทีกับเมียละเงียบ <laughs> ใช่นะครับไอ้คนเก่งก็ส่วนเก่ง อ่ะ
เดี๋ยวเขาไปออกมาดูตอนนี้
อ่ะเดี๋ยวเขาไปดูลอนนี่กันอ่ะผ่านไปกับช่วงร้อยแปดพันเก้าเรื่องสนุกครับเดี๋ยวช่วงต่อไปนะครับก็ เป็นช่วงเปิดกล้องสองคิวเดี๋ยวเรา